จริงๆไหมคะต้องทาปากแดงๆหน่อยนะคะไม่มีไม่ได้เอาลิปสติกออกมา
หมูสามสันกระแสบเพื่อกันละพี่น้องผัดพริกแกง ร้านข้าวแกงริมทางคือเขาละพี่น้อง
มาเด้อ
ร้านนี้ขายดิบขายดีพี่น้องมาซ่าอด แป๊บเดียวหมดชั่วโมงเดียวก็หมดแล้ว
นี่แกงไก่หน่อไม้เนี่ยตัวเนี้ย
แม่ค้าคนงามมือเขาละครับพี่น้องมึงที่ล่ะ
ปากเขาบแดง
มื้อนี้บ่ส่งรักติมื้อนี้ <laughs>
ปากบแดงเป็นว่ามันนี้
อืม ใส่หยังลงไปกะทิ
หาง
หางมันดิหัวไปใส่แล้ว
หางมันไม่ใส่หรอกมันมันอยู่แล้ว
อืม พะโล้ก็ครับเมนูประจำเลยพะโล้มีทุกวัน
คุณโลกขายขายหมดทุกวันนะคะ
หมดทุกวัน
นะอร่อยค่ะ เนี่ยแกจะดูนี่เปล่าแกจะเนี่ย แกจะให้ฉันเทหรือไงแกเพิ่งขายอันนี้แกงไก่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้ครับ เสร็จแล้วโอ้ยบ่ได้ทายเลยพี่น้องตอนทำ อายทวนๆเลยพี่น้องเมนูมื้อนี้ ฝ่ามาเด้อฝ่ามาพี่น้องเอ้ยหมดก่อนเลย
แกงขี้เหล็กแกเคยขายยังนะ
ยัง
ไม่เคยขายเหรอเดี๋ยวทำแกงขี้เหล็ก
ร้านเดิมครับร้านเดิม
ร้านเดิมอยู่
ลูกค้ายืนรอนะครับดูลูกค้าลูกค้ายืนรอนั่นสามสี่คนนะครับ แต่ละคนเบิ้ลสี่จานห้าจานเลยครับนั่นนะ
แกบอกเขาว่ามาอยู่ซอยไหน ไม่รู้
วันนี้ก็ปลาทอดก็มีเสร็จแล้วนะครับ ลุกทำแต่ตีสามนู่นนะรู้มั้ย ปลาสลิดทอด ปลาทู่มีหาตัวฝ่ามาเด้อ อืม
เดี๋ยวเขาก็บอกโอ๊ยทำแค่นี้เอง
อันนี้ก็ของหวานประจำแล้วครับพี่น้องของหวานมีทุกวัน มีแค่นี้แหละพี่น้อง ข้างหน้านี่พี่น้องนี่แกงหน่อไม้เมื่อกี้พี่น้องแกงหน่อไม้ใส่ไก่ อันนี้อีหยังน้อนี่ แกงส้มไข่ปลา ต้มมะละกอใส่ไข่ปลา นี่ต้มจืดมะระครับพี่น้องฝ่ามาฝ่ามา เบิ่ง หมูสามชั้นเฮ็ดหนากินบ่พี่น้อง สีสันน่ะ หดบัวบัว
บัวบัวยั่วยั่ว
ใส่พริกแกงลงไป
พริกแกงสองพริกแกงนะบอก
พริกแกงสองระบบพี่น้อง ระบบซีดกับระบบซาด คนคนจากน้อย มันก็ออก
ใช่ แต่ละแต่ละถ่ายถ่ายแต่ละเหรอ
แม่ค้าฝากร้านเร็วๆว่ามาฝากมาเลยเห็นบ่น่ะ กำลังใส่ใบกะเพราอยู่น่ะ
โหระพา
โหระพาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยบ่ผิดอีกแล้วมื้อนี้มื้อนั้นก็บ่ผิด ขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้ใส่ใบเนี่ย
จ้า
นั่นน่ะ
อร่อยยั่วยั่ว
เพิ่มสีสันขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดชอบ ผู้ใดผอมก็ฝากมากินมันสิอ้วน ผู้ใดอ้วนก็จะกินเมนูนี้เด้อ
กินได้มันอร่อย
อืมมันแซ่บ พูดน่ะ
ชิมหน่อยดิ
มามามาแซ่บแซ่บซิมน่ะ แซ่บยัง
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วเนาะโอเค เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเทใส่หม้อแล้วพี่น้อง เทใส่หม้อแล้วที่จากพี่จากน้องแล้วฝากมาเด้อพี่น้อง
นะใส่ถุงยัง
ฝากมาฝากมาโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วไปก่อนเลยไหมค่ะ
จ้า
<laughs>